เผยโฉม 3 นักตบสาวโปแลนด์ที่สาวไทยต้องจัดการให้อยู่หมัดในเกมเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 1 นัดที่ 3 เนื่องจากนัดที่ 2 ในวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา สาวไทยชนะแคนาดา 3-0 เซตทำให้อันดับโลกขยับมาจากอันดับ 15 เป็นอันดับ 14 ของโลก มีคิวดวลพบกับทีมชาติโปแลนด์อันดับ 9 ของโลก ในวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยโปแลนด์เป็นทีมที่มีตัวตบและกำแพงบล็อกค่อนข้างสูง ทำให้การเจอกัน 5 ครั้งล่าสุด โปแลนด์เป็นฝ่ายที่เอาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกนัด โดยในศึกเนชั่นลีก 2022 ปีที่ผ่านมา สาวไทยทำได้ดีพอสมควร ขึ้นนำก่อน 2-0 เซต แต่ก็โดนโปแลนด์แซงชนะ 3-2 เซต 22-25 27-29 25-16 25-16 และ 15-13 ส่วนการเจอครั้งล่าสุดชิงแชมป์โลก 2022 โปแลนด์เอาชนะไทยไปแบบขาดลอย 3 เซตรวด สำหรับปืนใหญ่ของโปแลนด์ที่สาวไทยต้องระวังมีดังนี้ 1. สไตล์เซตแมดดาลีนาเบอร์ 9 บีหลังตัวทีเด็ดวัย 22 ปี ที่มีส่วนสูงถึง 203 เซนติเมตร โดยในเกมกับแคนาดา เธอขึ้นตบรัวๆ 21 แต้ม เป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมชาติโปแลนด์ และเป็น top score ในเกมกับอิตาลีอีกด้วย แถมในการเจอกันครั้งล่าสุดชิงแชมป์โลก 2022 เธอคนนี้ก็คือ top score ที่ทุบสาวไทยคนเดียว 26 คะแนน 2. โอลิเวีย โลชานสกี เบอร์ 30 ตัวหัวเสาเจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตร โดยในเกมกับแคนาดา เธอทำได้ทั้งหมด 18 คะแนน เป็นรองแค่สไตล์เซต ส่วนในศึกชิงแชมป์โลก 2022 เธอเป็นอีกหนึ่งตัวตบจากสกอร์ที่พาทีมชาติโปแลนด์เอาชนะไทย 3 เซตรวด แอกนิสกา คาโคเลฟสกา เบอร์ 5 บล็อกประจำทีมชาติวัย 27 ปี ที่มีส่วนสูง 199 เซนติเมตร โดยในเกมกับแคนาดา เธอทำได้ทั้งหมด 15 คะแนน และเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนมากที่สุดอันดับ 2 ที่เกมพบกับอิตาลี ในศึกชิงแชมป์โลก 2022 เธอคือคนที่ทุบสาวไทยไป 13 คะแนน เป็นรองแค่สไตล์เซต บีหลังตัวทีเด็ดของทีมชาติโปแลนด์